สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องใหม่เชียงตุงนะคะ วันนี้ใหม่ก็จะมาพูดถึงเรื่องการไปฉีดวัคซีนนะคะ แล้วก็สถานการณ์ในเชียงตุงเป็นยังไงบ้าง มีผลกระทบอะไรบ้างนะคะ แล้วก็สิ่งที่ใหม่ห้อยคออยู่นี่คืออะไรนะคะ ก็อย่างแรกก็ใหม่ก็ขอฝากกด subscribe ให้น้องใหม่เชียงตุงด้วยนะคะ วันนี้ก็จะมีข้อมูลในการเที่ยวหรือว่าในการเดินทางหลายๆเรื่องหลายๆราวนะคะ วันนี้นะคะ ก็สิ่งแรกก็คือการ์ดอันนี้นะคะ หลายหลายๆท่านก็สงสัยกันเข้ามานะคะว่าที่ใหม่ห้อยคอคืออะไรแบบนี้นะคะอันนี้คือการ์ดออกจากบ้านนะคะ ก็เพราะว่ามันเป็นช่วงนี้เป็นช่วงที่โควิดระบาดในเชียงตุงนะคะ ก็คือทางรัฐเขาก็ออกมาให้นะคะ ต้องต้องมีใบ การ์ดแบบนี้นะคะ ที่จะออกบ้านได้หนึ่งคนเท่านั้นนะคะ ถ้าเกิดเราออกบ้านได้ เราออกบ้านเนาะเราก็ต้องพบการ์ดนี้ไปตลอดนะคะ ถ้าเกิดเรา ไม่พบไปหรือว่าเราไปเจอตำรวจนะคะตำรวจเขาจับได้ว่าเราไม่มีการ์ดในการเดินทางออกจากบ้านแบบนี้นะคะ เราก็จะโดนปรับห้า ห้าพันจาร์ดนั่นเองนะคะ ถ้าเกิดเขาแบบตรวจเนาะตรวจตามตามซอยหรือว่าตามถนนอะไรต่างๆนะคะ ถ้าเราเจอถ้าเราไม่พบอันเนี้ยเราก็ต้องโดนนะคะ โดนเก็บ ห้าพัน จาร์ดนะคะ ห้าพัน จาร์ดก็เกือบ หนึ่งร้อยไม่ถึงนิดเดียวนะคะ ทุกคนในเชียงตุงนะคะ <laughs> ก็ต้องมีใบอันนี้ที่จะออกจากบ้านได้แค่หนึ่งคนเท่านั้นนะคะสำหรับไปเดินไปตลาดไปกาดหรือว่าไปอะไรแบบเนี้ยก็ต้องพกไปนั่นเองนะคะ ก็ต่อมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นใบรับรองที่เราไปฉีดซิโนฟาร์มมานั่นเองนะคะ เขาก็จะมีชื่อหรือว่าที่เราไปฉีด วัคซีนมาครบสองเข็มนั่นเองนะคะ ก็สำหรับใครที่แบบฉีดเข็มเดียวเนาะก็ยังไม่ได้นะคะ ได้ได้ใบแค่แบบเอ่อสำหรับที่จะไปฉีดอีกครั้งหนึ่งแบบนี้นะคะ เวลาเราเดินทางออกนอกประเทศหรือว่า เราเดินทางไปท่าขี้เหล็กแม่สายแบบนี้ก็ไม่ต้องโดนกักตัวนะคะ เพราะว่าตอนนี้นะคะ สถานการณ์ในเชียงตุงก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ ก็บางวันก็มีคนติด สูงขึ้นวันๆก็น้อยแบบนี้นะคะ ก็ขึ้นขึ้นลงๆอยู่นะคะ ช่วงนี้เนาะแล้วก็ เห็นบอกว่าถ้ารถก็เริ่มทยอยเปิดกันเรื่อยๆแล้วนะคะ แล้วก็สามารถที่จะเดินทางไปท่าขี้เหล็กเชียงตุงได้แล้วนะคะ นั่งรถส่วนตัวไปก็ได้นะคะ โดยที่เราไม่ต้องกักตัวเหมือนเดินที่ผ่านมานะคะ สิ่งที่คนเชียงตุงนะคะ ไม่กล้าออกจากบ้านก็เพราะว่าเขาจะแบบตรวจโควิดนะคะ คือหลายๆคนก็คืออาจจะกลัวนะคะ หลายๆคนก็ไม่กล้าออกนอกบ้านแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดไปเจอเขาตรวจเนาะเขาก็จะจับตรวจแบบโควิดเลยนะคะ ว่าเป็นยังไงอะไรยังไงเนาะ แต่ว่าเมื่อวันศุกร์นี้ก็คือ ใหม่ก็ไปตรวจโควิดที่วัดนะคะ วัดหนองผานั่นเองค่ะเขาจะมาตรวจให้ทางหมู่บ้านนะคะ ทุกๆหมู่บ้านเลยนะคะ ก็จะไปตรวจให้แบบนี้นะคะ คือบอกเลย <laughs> เจ็บนะคะ เจ็บมากเลย ไม่เหมือนครั้งแรกนะคะ ครั้งแรกที่ใหม่ไปตรวจนี่คือจะไปเมืองลาเนาะ แล้วก็ไปตรวจนะคะ ก็คือจะแบบ ผ่านๆเนาะ ผ่านๆก็คือเสียวๆ คือมันแบบเหมือนที่เราจะอัดชิวแบบนี้เนาะ แต่ว่าเมื่อวันซืนเมื่อวันก่อนได้ไป ไป ให้เขาตรวจที่วัดนะ เขามาตรวจให้ที่วัดฟรีนะคะ แล้วก็ไปตรวจนี่แบบ โอ้โห เจ็บตรง ถึงข้างหลังเลยอะเนาะ ก็ไม่อยากจะพูดนะคะ คือมัน มันเจ็บมากอะ แล้วก็น้ำหูน้ำตาไหลเลยเนาะ ก็คือบอก บอกไม่ถูกอะเนาะ คือแต่ละคนมันก็แบบ เอ่อ มือเบามือแรงไม่เหมือนกันแบบนี้นะคะ แล้วก็ไม่มีนะคะ ก็ไปตรวจแล้วก็ไม่มี ไม่ได้ ไม่มีโควิดนะคะ ปลอดภัยดีนะคะ ที่ได้ใบแบบนี้มาก็เพื่อที่จะรับรองในการเดินทางว่าเราจะเดินทางไปไหนแล้วก็ได้สิทธิ์วัคซีน เอ่อ กี่เข็มแล้วได้สิทธิ์วัคซีนอะไรแบบนี้เนาะ เพื่อที่จะเดินทางออกนอกประเทศนั่นเองนะคะ ไม่ใช่ไปฉีดวัคซีน วัคซีนมาแล้วจะป้องกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ คือที่ไปฉีดมาก็คือ เขาบอกว่ามีโอกาสที่จะติดน้อยอะไรแบบนี้นะคะ ก็ต้องไปฉีดนะคะ ถ้าเกิดใครไม่ฉีดแล้วก็คือไม่แน่ใจว่าออกนอกประเทศได้หรือเปล่าอะไรแบบนี้ ทุกคนก็แบบ อยากมีใบรับรองแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะเดินทางไปไหนก็ได้แบบนี้นะคะ แต่เราก็ต้องเซฟตัวเองให้ได้มากที่สุดนะคะ ไม่ว่าเราจะเดินทางไปไหนเนาะ ก็ไม่ใช่ว่าไปฉีดวัคซีนมาแล้วฉันปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีโอกาสติดหรอกอะไรแบบนี้ คือมันไม่ใช่แบบนั้นนะคะ ถ้าเกิดเราไปฉีดมาแล้วเราก็ต้องป้องกันตัวเองด้วย แล้วก็เซฟตัวเองด้วยนะคะ เพื่อความปลอดภัยนะคะ มันไม่ใช่แบบ คือไม่ใช่ไปฉีดมาแล้วก็ป้องกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรแบบนี้นะคะเนาะ ก็สำหรับใครที่ไปฉีดมาก็ เอ่อดีใจด้วยนะคะ ดีใจกับทุกคนด้วย เพราะว่า แถวข้างนอกก็เริ่มทยอยฉีดกันนะคะ อาจจะเข็มแรกบ้าง เข็ม เข็ม เข็มสองยังนะคะ ก็คืออย่างเช่นน้องหอมหนูก็เพิ่งไปฉีดมานะคะ เข็มแรกเองนะคะ ก็ต้องเข็มสองเนาะ แต่ตอนนี้เข้าไปฉีดตามหมู่บ้านนะคะ เราไม่ต้องไปแย่งคิวเหมือน เอ่อ เข็มแรกที่ใหม่เคยไปนะคะ คือตอนนั้นคือเขาแย่งคิว แล้วก็ไปฉีดกันแบบโหเยอะมาก แล้วก็แบบคนก็เอะอัดมาก คือมันอาจจะมี เอ่อ โอกาสในการ เอ่อ ติด ติดโรคสูงมากแบบนั้นเนาะ เขาก็เลยแบบแบ่งหน้าที่กันนะคะ แล้วก็ให้ไปฉีดตามหมู่บ้านตามวัด ตามวัดแต่ละที่แต่ละที่ไปแบบนี้นะคะเนาะ ก็เห็นไปฉีดที่หมู่บ้านต่างๆหลายหมู่บ้าน แล้วก็ไปตรวจโควิดแต่ละหมู่บ้านด้วยแบบนี้นะคะ หลายๆท่านก็ถามเข้ามาว่านะคะว่าเชียงตุง เชียงตุงเป็นยังไงบ้างเนาะ แล้วก็เชียงตุงไม่มีผลกระทบอะไรใช่ไหมแบบนี้นะคะ เชียงตุงก็ยังสงบดีนะคะ ยังไม่มีผลกระทบอะไรนะคะ แต่ว่าผลกระทบทางด้านการเงินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสินค้าแพง ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันอะไรขึ้นหมดทุกอย่างเลย ขึ้นเป็นเท่าตัวเลยนะคะ จากเมื่อก่อนนี้คือ น้ำมันอยู่ที่ประมาณ อ่าหนึ่ง หนึ่งพันจาร์ดยังไม่ถึงนะคะแต่ปัจจุบันนี้คือขึ้นเป็น หนึ่งพันห้าร้อย กว่าจาร์ดแบบนี้นะคะคือขึ้นสูงมากคือต่อหนึ่งลิตรนะคะต่อหนึ่งลิตรเองนะคะแต่ปัจจุบันนี้ใหม่ก็ไม่ได้ดูนะเพราะว่าใหม่ผ่านไปออกไปนอกบ้านผ่านไป เมื่อ หลายวันก่อนนะคะแล้วก็ไปดูน้ำมันนี่คือแบบขึ้นสูงมากเลยนะคะตอนนี้ยังไม่รู้นะคะตอนนี้น่าจะตอนนี้ก็แบบยังขึ้นขึ้นลงลงนะคะไม่ว่าจะเป็นน้ำเงินไม่ว่าจะเป็นเงินพม่าหรือว่าเงินจาร์ดเงินไทยแบบนี้นะคะก็ขึ้นขึ้นลงลงเงินเงินไทยนี่แบบ พุ่งขึ้นสูงมากเลยนะคะเมื่อเมื่อ สามสี่ วันก่อนเนี่ยใหม่ไปแลกมาเนี่ยคือ หนึ่งพัน เนี่ยได้ประมาณ หกหมื่นสามพัน จาร์ดเลยนะคะ ขึ้นสูงมากเนาะเราไม่ได้แบบเออ เราไม่ได้เจอแบบนี้นะคะแล้วก็ไปแลกมาพันหนึ่งค่อยๆแลกนะคะคือไม่กล้าแลกเยอะเนาะเราก็เก็บเป็นเงินไทยไว้แบบนี้นะคะเงินพม่าก็ตกแบบ ฟุบเลยเนาะคือมันจะแบบวันหนึ่งก็ขึ้นวันหนึ่งก็ลงแบบนี้มันขึ้นขึ้นลงลงนะคะมันคือยังไม่มีความมั่นคง ในประเทศอะไรแบบนี้เนาะคือคือธนาคารก็คือ อ่าไม่สามารถไปกดเงินได้แบบนี้นะคะหลายคนก็ไปเฝ้าหน้าธนาคารเต็มไปหมดเลยเนาะแล้วก็ คือบางคนก็ไม่รู้ว่าจะกดได้หรือเปล่าบางคนก็ไม่รู้จะ กดได้ไหมวันนี้นะคะก็ต้องไปนั่งเฝ้าที่ธนาคารเป็นแบบแถวเลยแบบนี้นะคะคือคนในเชียงตุงก็ต้องประคับประคองไปแบบนี้นะคะไม่ว่าจะเจอสถานการณ์แบบบ้านเมืองไม่ปกติอีกแล้วมาเจอโควิด สิบเก้า ระบาดในเชียงตุงอีกแบบนี้นะคะแต่ว่าช่วงนี้ก็แบบเริ่มเริ่มดีขึ้นแล้วนะคะสามารถเดินทางไปท่าขี้เหล็กได้แล้วเนาะสำหรับถ้าเกิดด่านเปิดมาเนี่ยสำหรับนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางเข้ามาเชียงตุงนะคะก็มีพี่หลายท่านนะคะถามทักเข้ามานะในส่วนตัวนะคะบางท่านก็ถามว่าถ้าเกิดจะไปเที่ยวเชียงตุงอ่ะมีมีไกด์นำเที่ยวไหมแบบนี้นะคะคือเชียงตุงอ่ะมีไกด์นำเที่ยวเยอะมากนะคะไม่ว่าจะเป็น พี่นิกับนินนะคะแล้วก็มีอ่าอ่าพี่สามสามใสๆนะคะก็เป็นไกด์นำเที่ยวอยู่แล้วนะคะไม่ว่าจะไปย่างกุ้งแต่เชียงตุงนี้เชียงตุงนี้มีอยู่แล้วพี่สิมฮะก็เป็นไกด์นำเที่ยวเชียงตุงอยู่แล้วนะคะก็คือเรื่องนำเที่ยวนี้ไม่ต้องห่วงเลยนะคะแล้วก็ถ้าเกิดอยากจะเดินทางมาเองก็ได้นะคะอยากจะเที่ยวแบบชิลๆสบายๆตัวคนเดียวไปคนเดียวเดินทางเองนั่งรถเองอะไรแบบนี้ก็ต้องขอวีซ่าจากที่ประเทศไทยแล้วก็เข้ามาเชียงตุงนั่นเองนะคะแต่ว่าถ้าเกิดเราขี้เกียจแบบวุ่นวายเรื่องเอกสารนู่นนี่นั่นนะคะก็แนะนำให้นำไกด์นำเที่ยวนำเที่ยวในเชียงตุงนะคะเอกสารก็จะให้ไกด์ทำให้หมดเลยแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือสบายไปอย่างหนึ่งแต่เราก็ต้องอ่าค่าใช้จ่ายก็ต้องเพิ่มสูงขึ้นเนาะถ้าเที่ยวในเชียงตุงนี้ก็สามคืนสี่วันนะคะสักประมาณ สองหมื่น น่าจะพอนะคะในการเที่ยวเชียงตุงนะคะแต่ว่าอาจจะน้อยกว่านั้นก็ได้แล้วแต่ท่านจะใช้จ่ายนะคะเพราะว่าของในเชียงตุงก็ไม่ค่อยที่จะแพงสักเท่าไหร่นะคะก็ถูกอยู่นะคะเวลาซื้อของซื้ออะไรในตลาดก็ถูกถามว่าถูกไหมมันก็ถูกกว่าที่ประเทศไทยนะคะแต่ว่าอาจจะเสียค่าเดินทางหรือว่าค่าไกด์ค่าอะไรเป็นพิเศษแบบนี้เนาะ ค่ะก็เดินทางจากแม่สายท่าขี้เหล็กข้ามมาท่าขี้เหล็กแล้วก็มาถึงเชียงตุงนะคะก็หนึ่งร้อยแปดสิบกิโลนะคะก็ซึ่งก็ไม่ไกลมากนะคะไม่เหมือนเมื่อก่อนนะคะเมื่อก่อนนี้ต้องเอ่อนั่งรถยาวมากเลยประมาณ หกชั่วโมงยังไม่ถึงบ้านเลยนะคะแต่ปัจจุบันนี้คือนั่งรถมานี่ก็ประมาณถ้านั่งรถส่วนตัวนะคะไวสุดก็ สี่ชั่วโมงสี่ชั่วโมงนะคะมาถึงเชียงตุง สี่ห้า ชั่วโมงประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะก็สำหรับใครที่แบบอยากจะมาเที่ยวเชียงตุงก็ถ้าเปิดด่านก็สามารถที่จะเดินทางมาเที่ยวเชียงตุงได้นะคะก็ยินดีต้อนรับเสมอนะคะถ้า เห็นบอกว่า ด่านน่าจะใกล้เปิดเร็วๆนี้เนาะแต่ไม่แน่ใจนะคะก็ต้องเตรียมตัวเตรียมใจนะคะช่วงนี้ก็ เชียงตุงไม่มีผลกระทบทางด้านการต่อสู้อะไรนะคะแต่มีผลกระทบทาง ค่าใช้จ่ายหรือว่าไปซื้อซื้ออะไรใช้อะไรใช้จ่ายในชีวิตประจำวันของเราแบบนี้นะคะเพราะว่าค่าเงินมัน ค่าเงินมันลงเนาะค่าเงินมันลดลงก็คือของอะไรสินค้าอะไรที่นำเข้ามันก็แพงหมดเลยทุกอย่างเลยนะคะ โอเคค่ะข้อมูลก็มีอยู่ประมาณนี้นะคะถ้าเกิดพี่ๆท่านไหนมีความคิดเห็นอย่างไรนะคะก็ฝากความคิดเห็นไว้ใต้คลิปน้องใหม่เชียงตุงได้เลยนะคะแล้วก็อยากจะให้ใหม่ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรบ้างนะคะก็ ลองแนะนำหรือว่าเสนอมาได้เลยนะคะที่ใต้คอมเมนต์น้องใหม่เชียงตุงนั่นเองนะคะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ใหม่ก็จะขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมน้องใหม่เชียงตุงนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งสั่นให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องใหม่ได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะก็ลาไปก่อนค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายนะคะ